รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ModernMom.
สวัสดีค่ะ พบกับซินดี้และรายการ ModernMom เพื่อสมดุลชีวิตของคุณแม่ยุคใหม่ เป็นประจำทุกเช้าวันเสาร์ยกเว้นวันเสาร์สุดท้ายของเดือนค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับ Working Woman หลายท่านเมื่อตั้งครรภ์แล้วก็ยังทำงานจนถึงไตรมาสที่ สาม ค่ะ สิ่งที่ต้องระวังก็คือการที่จะต้องนั่งอยู่กับที่เป็นเวลานานๆ เพราะนั่นอาจจะเป็นสาเหตุของการเกิดอาการออฟฟิศซินโดรมซึ่งอาจจะส่งผลต่อลูกน้อยในท้องได้นะคะ ดังนั้นสำหรับคุณแม่ที่ยังต้องทำงานในช่วงตั้งครรภ์นะคะ สิ่งที่ซินดี้ขอแนะนำก็คือพยายามที่จะเคลื่อนไหวร่างกายให้มาก เก้าอี้ที่นั่งทำงานก็ควรมีพนักพิงเพื่อรองรับหลังอย่างมีประสิทธิภาพ แล้วอย่าลืมหาที่รองรับข้อมือเมื่อต้องพิมพ์งานด้วยนะคะ สำหรับช่วงหน้าเมนูน่าหม่ำวันนี้ซินดี้ขอประยุกต์ผลไม้มาเป็นอาหารคาว รับรองค่ะว่าทั้งอร่อยและก็ครบถ้วนเรื่องสารอาหาร แต่จะเป็นอะไรนั้นไปชมกันเลยค่ะ
ช่วงเมนูน่าหม่ำ
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเมนูน่าหม่ำที่มาพร้อมที่จะเสิร์ฟอาหารแสนอร่อยเหมาะสำหรับลูกน้อยและก็คุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์ด้วยนะคะ เมนูนี้มีชื่อว่าสันในหมูสอดไส้แอปเปิ้ลค่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่าส่วนผสมมีอะไรบ้างนะคะ เริ่มต้นเลยนะคะก็คือพระเอกของเราในวันนี้แอปเปิลนั่นเองจะเป็นแอปเปิลเขียวหรือแอปเปิลแดงก็ได้นะคะ และนี่ค่ะสันในหมูพริกไทยป่น เกลือป่น แล้วก็มัสตาร์ดนะคะ นอกจากนี้ก็จะมีเบคอนค่ะ และนี่ก็คือลูกเกดสับหยาบค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแรกนะคะ ก็นำสันในหมูที่เราหมักไว้ มาวางบนจานแบบนี้นะคะ ค่ะ จากนั้นก็นำแอปเปิล มาวางทีละชิ้นค่ะ แล้วก็ ลูกเกดค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็คือม้วนค่ะ ม้วนเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำเบคอนมา แล้วก็ห่ออีกชั้นหนึ่งค่ะ แล้วก็นำไม้จิ้มฟันมาจิ้มแบบนี้นะคะ อ่าเรียบร้อยแล้วค่ะสันในหมูสอดไส้แอปเปิลที่เราห่อเรียบร้อยแล้ว ลงกระทะไปทอดให้สุกค่ะ หอมน่าทานเบคอนนี่เป็นอะไรที่หอมมากๆเลยนะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ นำออกมาสะเด็ดน้ำมันนะคะ เอาละค่ะตอนนี้เราก็มาดูส่วนผสมของซอสแอปเปิลที่เราจะนำมาราดอีกทีนะคะก็จะมีเนยน้ำน้ำแอปเปิลนะคะหอมใหญ่สับละเอียดพริกไทยป่นเกลือป่นแป้งสาลีโฮลวีตนะคะสีก็จะออกสีน้ำตาลแบบนี้นิดหน่อยค่ะ เนย ใส่ลงกระทะนะคะ ก็นำหอมใหญ่ ที่เราสับละเอียดลงไปผัดนะคะพอเราผัดหอมไปสักพักหนึ่งนะคะเริ่มมีกลิ่นหอมแล้วก็เริ่มเป็นสีเหลืองนะคะเราก็นำแป้งสาลีโฮลวีตของเราเนี่ยนะคะจากนั้นนะคะเราก็เติมน้ำแอปเปิลลงไปแล้วก็คนเพื่อที่จะ ทำให้แป้งละเอียดนะคะไม่เป็นก้อน โอเคเนื้อแอปเปิลที่เราสับละเอียดอะค่ะ คนให้เข้ากัน เสร็จแล้วเราก็จะเคี่ยวแบบนี้สักพักหนึ่งนะคะปรุงรสด้วยเกลือป่น แล้วก็พริกไทยป่นเล็กน้อยนะคะ อืมหอมค่ะ น้ำซอสแอปเปิลที่เราจะนำมาราดก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถึงเวลาแล้วค่ะที่เราจะมา ทดลองรสชาติ ว่าอร่อยจริงหรือเปล่าโอเค เยี่ยมมากๆเลยค่ะเหมาะกับเป็นอาหารทานเล่นนะคะหรือว่าจะเป็นออเดิร์ฟสำหรับงานปาร์ตี้ก็ได้นะคะหรือว่าสำหรับลูกน้อยที่เบื่อข้าวไม่ค่อยอยากจะทานอะไรแบบนั้นนะคะก็มันเป็นโปรตีนล้วนๆเลยนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ Electrolux Home Inspiration ถนนเพชรบุรีตัดใหม่ที่เอื้อเฟื้อสถานที่และอุปกรณ์ในการทำอาหารด้วยค่ะ สำหรับช่วงหน้าช่วงสาระจานโปรดไปพบกับพี่แหวววันนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับสารอาหารที่พบได้ในแอปเปิลค่ะ
ช่วงสาระจานโปรด
สวัสดีค่ะ พบกับพี่แหววในช่วงสาระจานโปรด ช่วงเวลาที่ทำให้คุณแม่รู้จักสารอาหารในผักผลไม้มากยิ่งขึ้นค่ะ ในช่วงที่แล้วคุณซินดี้ได้ทำเมนูสำหรับเด็กที่กำลังเบื่อข้าวนะคะ กับเมนูสันในหมูสอดไส้แอปเปิลนะคะ ซึ่งหวังว่าคงจะถูกใจหลายๆคนเลยนะคะ และในช่วงสาระจานโปรดในวันนี้นะคะ พี่แหววก็จะมาแนะนำสารอาหารที่สำคัญในแอปเปิลว่ามีประโยชน์ต่อร่างกายของคุณแม่และลูกเล็กอย่างไรบ้างค่ะแอปเปิลเป็นผลไม้ที่ใครๆก็รู้จักนะคะ นอกจากจะมีสีสวยและมีประโยชน์ต่อร่างกายแล้ว แอปเปิลยังอุดมไปด้วยสารอาหารต่างๆที่จำเป็นต่อคุณแม่และลูกอีกด้วยค่ะ นอกจากนั้นนะคะในเปลือกทั้งสีเขียวและสีแดงของแอปเปิลยังอุดมไปด้วยไฟเบอร์ ซึ่งป้องกันอาการท้องผูก และยังช่วยลดคอเลสเตอรอลสำหรับผู้ใหญ่ได้อีกด้วยค่ะสำหรับเจ้าตัวเล็กนะคะ วิตามินซีซึ่งมีมากในแอปเปิลจะช่วยป้องกันโรคเลือดออกตามไรฟัน นอกจากนั้นยังมีเบต้าแคโรทีน และยังมีไฟเบอร์ ซึ่งทำให้เด็กๆขับถ่ายได้เป็นปกติอีกด้วยค่ะ การเลือกแอปเปิลนะคะ ขั้นแรกก็ต้องดูที่ขั้วค่ะ ให้ขั้วสดอยู่นะคะ แล้วก็มีผิวมันเรียบ สีเท่าๆกันแอปเปิลเมื่อรับประทานไม่หมดนะคะ ก็ให้เก็บใส่ถุงกระดาษแล้วเก็บไว้ในตู้เย็น ซึ่งสามารถยืดอายุของแอปเปิลได้ถึงสองสัปดาห์เลยค่ะ
แม้เด็กทุกคนจะชอบของเล่น แล้วของเล่นก็เข้ากับเด็กทุกคน แต่คุณแม่ยังคงต้องเลือกให้เข้ากับวัยและก็พัฒนาการของลูกน้อยด้วยนะคะ ดังนั้นช่วงสารพันเจ้าตัวน้อยวันนี้มีเทคนิคการกระตุ้นพัฒนาการของลูกด้วยของเล่นตามวัยมาฝากค่ะ
ช่วงสารพันเจ้าตัวน้อย สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เดอร์มาพร การเล่นกับเด็กเป็นของคู่กันค่ะ และของเล่นก็เป็นสื่อสำคัญในการช่วยพัฒนาลูกน้อยทางด้านร่างกายและจินตนาการ แต่การเลือกของเล่นก็ไม่ใช่เรื่องเล่นๆค่ะ ต้องเลือกให้เหมาะกับช่วงวัย และวันนี้คุณหมอพงศักดิ์น้อยพยัคฆ์กุมารแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านพัฒนาการและพฤติกรรม จะมาแนะนำวิธีการเลือกของเล่นให้เหมาะสมกับลูกวัยหนึ่งขวบกันค่ะ
สวัสดีครับคุณแม่น้องพอชกับคุณแม่น้องเมย่าครับครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาการทำงานของกล้ามเนื้อมัดเล็กนะครับแล้วก็การทำงานที่ประสานกันระหว่างสายตาและมือรวมทั้งการเล่านิทานด้วยนะครับว่าคุณพ่อแม่เองจะเล่านิทานให้เด็กๆฟังได้ยังไงถึงจะสนุกและเด็กๆถึงจะสนใจฟังใช่ไหม
ค่ะ
ครับ อย่างการเล่นที่จะช่วยส่งเสริมพัฒนาการการทำงานของกล้ามเนื้อมัดเล็กนะครับก็อย่างเช่นการต่อแท่งไม้นะครับก็เริ่มจากแค่สองก้อนเองนะครับแล้วก็วางไว้แล้วก็ฝึกให้หยุดต่อแต่แรกก็ต่อไม่ค่อยตรงเท่าไหร่เนาะแล้วเขาก็จะฝึกการทำงานของกล้ามเนื้อมือแล้วก็กะสายตากะระยะให้วางให้มันสามารถจะต่อได้
ค่ะค่ะ ค่ะ
นอกจากนั้นแล้วก็ประเภทที่เล่นพวกปั้นดินน้ำมันปั้นแป้งปั้นแป้งโดก็จะช่วยพัฒนากล้ามเนื้อของมือด้วยแล้วก็ฝึกการทำงานของมือและตาให้ประสานกัน ส่วนในเรื่องของการอ่านนิทานนะครับก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ช่วยพัฒนาในเรื่องของทักษะทางด้านภาษาอย่างเช่นเราเราอ่านนิทานให้ลูกฟังเนาะลูกก็จะเรียนรู้ภาษาจากเราใช่ไหมแล้วก็เรียนรู้พัฒนาในเรื่องของจินตนาการความคิดสร้างสรรค์เด็กๆที่วิ่งไปวิ่งมาแล้วก็อยู่ไม่นิ่งการอ่านนิทานกับลูกๆก็จะช่วยในเรื่องของความนิ่งด้วยในเรื่องของสมาธิที่จดจ่อนะครับส่วนเด็กอีกกลุ่มหนึ่งถ้าหากว่าเราสอนในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมไปพร้อมๆกันเด็กก็จะเรียนรู้จากนิทานด้วยนะสอนให้หนูเป็นเด็กดีใช่ไหมคะสอนได้ด้วยการผ่านการอ่านนิทานให้ลูกฟังนี่แหละครับ
คุณหมอจะแนะนำให้เลือกเนื้อหายังไงให้กับเด็กวัยนี้คะ
ครับจริงๆต้องบอกว่าเด็กเล็กๆถ้าหากว่านิทานจะดึงดูดความสนใจของเขาก็มักจะเป็นนิทานที่มีรูปภาพเป็นส่วนประกอบเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็มีสีสันที่สดใสเนาะแล้วก็นิทานที่คุณพ่อคุณแม่เล่าเนี่ยเด็กๆฟังซ้ำแล้วซ้ำอีก เด็กๆฟังอย่างไม่รู้จักเบื่อครับ เมื่อไหร่ที่เราเล่าก็สนุกทุกครั้งไปเลือกกันง่ายๆแบบนี้แหละครับ
ค่ะ
นอกจากการเลือกของเล่นให้เหมาะสมกับช่วงวัยของลูกแล้ว ก็อย่าลืมสอนให้ลูกรู้จักรักความสะอาดด้วยนะคะ เพราะเด็กต้องใช้มือคู่น้อยหยิบจับสิ่งของต่างๆรอบตัวอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นการให้ลูกน้อยได้ล้างมือด้วยสบู่เหลวสูตรออร์แกนิก rosehip and chamomile ที่อ่อนโยนและไม่ระคายเคืองผิว ก็จะช่วยให้เขามีสุขอนามัยที่ดี พร้อมเรียนรู้ตลอดทั้งวันแล้วล่ะค่ะ ช่วงคุณแม่มือหนึ่ง สนับสนุนโดยผ้าอ้อมเด็กกูล
คุณผู้ชมคะสมัยนี้เสื้อผ้าเด็กๆมีให้เลือกหลากหลายรูปแบบเลยนะคะแต่คุณแม่ยุคใหม่อย่างเราจะเลือกเฉพาะที่สวยเก๋เท่านั้นไม่ได้ค่ะจะต้องพิถีพิถันเรื่องของความปลอดภัยด้วยค่ะเพราะว่าถ้าเกิดไม่ระวังเรื่องนี้นะคะลูกน้อยอาจจะเกิดอาการผื่นภูมิแพ้ได้นะคะซึ่งวันนี้ค่ะเราก็มีคุณแม่ที่ใส่ใจเรื่องนี้มาพูดคุยกับเราค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณซินดี้
เป็นยังไงบ้างคะเรื่องของเอ่อภูมิแพ้ของเด็กเล็กเนี่ยจริงๆแล้วผิวของลูกนี่จะบอบบางมากเลยใช่ไหมคะบางทีเราคิดไม่ถึงเลยนะว่าเสื้อผ้าชุดสวยเก๋ตัวนี้ที่มาจะทำให้ลูกน้อยเกิดอาการแพ้ได้
ใช่ค่ะ
ค่ะ
คือเด็กเนี่ยนะคะมีผิวหนังที่บอบบางมากกว่าผู้ใหญ่แล้วก็ละเอียดอ่อนมากกว่าผู้ใหญ่เลยทำให้ชั้นผิวหนังของเขาเนี่ยเปิดรับต่อสิ่งเร้าทั้งรังสี
อือฮึ ค่ะ
ยู วี สารเคมีแล้วก็สารที่ก่อให้เกิดการแพ้ต่างๆได้มากกว่าผู้ใหญ่ถึงสามเท่าอะค่ะ
อืม ค่ะ
และเด็กที่ป่วยหนึ่งในสามของที่เป็นโรคนี้นะคะจะมีอาการต่อเนื่องจนถึงสู่วัยผู้ใหญ่ทำให้เป็นอุปสรรคในการเรียนแล้วก็การทำงานในอนาคตด้วยค่ะ
อืม ค่ะโอ้ถือว่าเป็นภัยแฝงอีกโรคหนึ่งเลยนะคะแล้วตรงนี้เราจะมีวิธีรับมือกับมันยังไงดีคะคุณเจน
ใช่ค่ะ ค่ะโรคนี้นะคะคุณหมอเคยบอกว่าเอ่อเกิดจากการเลือกเสื้อผ้าที่ไม่ถูกวิธีค่ะเป็นปัจจัยแรกๆเลยที่ทำให้ผื่นขึ้นผิวหนังเด็กอะค่ะ
อืม ค่ะ แล้วอย่างนี้เราจะมีวิธีเลือกเสื้อผ้าให้กับลูกน้อยยังไงบางทีเราก็แบบเห็นมันน่ารักน่ารักอยากซื้อไปหมดใช่ไหมคะ
ใช่ไหมคะ ค่ะก็ต้องเลือกเสื้อผ้าที่ทำมาจากเส้นใยธรรมชาตินะคะพวกผ้าฝ้ายผ้าคอตตอนออร์แกนิก
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามีเส้นใยที่หนานุ่มแล้วก็อ่อนโยนนะคะแล้วก็จะทำให้ลูกเนี่ยมีความปลอดภัยสูงแล้วก็ต้องดูเสื้อผ้าที่ตัดเย็บที่ปราณีตเรียบร้อยต้องไม่มีตะเข็บแล้วก็ขอบเพราะว่าไม่อย่างนั้นจะทำให้ระคายเคืองผิวลูกได้ค่ะ
อือฮึ ใช่แล้วค่ะที่สำคัญนะคะก็อย่างที่คุณเจนบอกเลือกเสื้อผ้าที่เวลาลูกน้อยใส่เขาจะไม่ร้อนจนเกินไปนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยค่ะคุณแม่ก็ต้องหมั่นทำความสะอาดเครื่องนอนให้กับลูกบ่อยๆด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะของใช้ของลูกเช่นเครื่องนอนปลอกหมอนผ้าปูที่นอนเราก็ควรนำออกมาซักทำความสะอาดทุก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นะคะก็จะช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดผื่นภูมิแพ้ได้แล้วค่ะ การเลือกผ้าอ้อมก็เช่นเดียวกันนะคะ คุณแม่ควรเลือกจากการสัมผัสผิวผ้าอ้อมที่อ่อนนุ่ม ดูจากเส้นใยที่โปร่ง ระบายอากาศได้ดี ผลิตจากเส้นใยธรรมชาติ เพื่อไม่ก่อให้เกิดการระคายเคืองผิวค่ะ แล้วก็ต้องซึมซับได้ดีด้วย ดูแลถนอมผิวลูกน้อย เพียงเท่านี้ค่ะ ลูกของเราก็จะห่างไกลผื่นภูมิแพ้ และคุณแม่ก็จะสบายใจที่ลูกมีสุขภาพที่ดีด้วยค่ะ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณเจนมากเลยนะคะ ที่มาให้ข้อมูลแล้วก็พูดคุยกับเรา ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
ทางรายการก็มี Pocket Book จากสำนักพิมพ์รักลูก Books มอบให้ด้วยค่ะ
ค่ะ
และสำหรับช่วงหน้าช่วงละครสั้นบ้านสุขใจ วันนี้นำเสนอตอนเตรียมตัวเที่ยวรับลมหนาวไปชมกันเลยค่ะ
ละครสั้นบ้านสุขใจ สนับสนุนโดย ทีโพเบบี้
อืมอากาศก็เริ่มหนาวแล้วเนี่ยอาทิตย์หน้าเราจะไปเที่ยวแล้ว ใส่ ฟิง เสร็จเรียบร้อยละไปจัดเสื้อผ้าเตรียมตัวไปเที่ยวดีกว่า ไหนไหนรอแม่ด้วย
มาแล้วจ้าผัดไทยเจ้าดังที่ทุกคนสั่งมาแล้วกำลังร้อนๆเลย เอ้าไปไหนกันหมดเนี่ย สาวๆฮัลโหล อยู่ไหนกันครับ
บัวแล้วของแม่แล้วลูก
อืม
ไหนดี
ใช่ชุดนี้สวยเลยค่ะแม่นี่นี่นี่โอ้นี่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 ต้องมีผ้าพันคออีกสักนิดนึงค่ะแม่
โอเคไหมลูกเนี่ย ไหน
โอเคเลยชุดนี้เอาอยู่สวยของดาวแบบพี่บัวตัวไหนดี
โอ้ ของหนูแล้วลูก
พี่ว่าเอาแบบหนาๆไปหน่อยดีกว่านะเพราะอากาศมันค่อนข้างเย็นน่ะ
อ๋อ เด็กๆก็ลูกขี้หนาวใส่เสื้อหนาๆหน่อยลูกนะเข้าห่อแล้วอย่าลืมนะลูก เตรียมยาลดไข้ถุงมือถุงเท้า กระดาษเปียกนะลูกอ่าและอีกอย่างหนึ่งน้ำยาล้างขวดนมอ่าเราต้องเน้นเรื่องความสะอาดเพราะว่าเดี๋ยวเด็กๆจะได้ไม่ป่วยไงลูก
โอ้โห ผมก็นึกว่าหายไปไหนกันนี่มาอยู่กันที่นี่นี่เองแล้วเตรียมตัวจะไปไหนกันครับเนี่ยดูกันแต่งกันซะเต็มยศซะขนาดนี้
ก็อาทิตย์หน้าไงพี่แดนเนี่ยกำลังเตรียมเสื้อผ้าจะไปเที่ยวอาทิตย์หน้านี่ผ้าพันคอฟุ้งฟิ้งไหมอันเนี้ยสวยไหมดาวสวยไหม
ฟุ้งฟิ้งจะดาวแต่แต่ขอโทษนะพี่ได้ข่าวว่าจะไปกันอาทิตย์หน้านี่เตรียมตั้งแต่วันนี้เลยเหรอครับเนี่ยสาวๆ
อ่าไม่ได้ค่ะพ่อมันต้องล่วงหน้ากันนิดนึงเดี๋ยวพอวันจริงก็ลืมนู่นลืมนี่อดสวยพอดีจำได้ไหมปีที่แล้วอะ
โอ้ยเตรียมยังกับไปเป็นปี
พูดอะไรพูดอะไร
อ๋อ ผมบอกว่า ผัดไทยมาพอดีครับ <laughs> ผัดไทยมาพอดี ผมผมไปเตรียมให้แล้วกันนะครับเดี๋ยวจะเย็นทั้งหมดยังกับไปกันกี่ปีเนี่ย
ป้า
ช่วงอุ่นไอรัก สนับสนุนโดย อีเซราครีม ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเด็กไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะคะ เพราะผิวของลูกนั้นบอบบางไม่เหมือนกับผู้ใหญ่ ดังนั้นคุณแม่จึงต้องเลือกสิ่งที่ปลอดภัยที่สุดให้กับคนที่คุณรักมากที่สุดค่ะ
คุณหมอคะ ตอนนี้น้องปิ่นทองอายุ เก้า เดือนค่ะ น้องมีปัญหาเรื่องแพ้ง่ายค่ะ โดยเฉพาะเรื่องผิวพรรณ ตอนนี้คุณแม่กลุ้มใจมากเลยค่ะ เกี่ยวกับการเลือกผลิตภัณฑ์สำหรับลูกค่ะ โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์อาบน้ำเด็กค่ะ ก็เลยอยากให้คุณหมอช่วยแนะนำวิธีการเลือกค่ะ ว่าต้องดูยังไงบ้างคะ
ส่วนใหญ่สบู่ทั่วๆไปที่เราใช้กันอยู่ก็จะเป็นสบู่ที่มีความเป็นด่างนะฮะแล้วก็บางชนิดก็อาจจะมีสารบางอย่างเช่นมีแอลกอฮอล์มีอะไรมีน้ำหอมพวกนี้ก็จะทำให้เกิดการระคายเคืองในผิวเด็กเพราะฉะนั้นการเลือกสบู่ที่ดีก็ควรจะดูนะฮะว่ามีคุณสมบัติในการเคลือบผิวไหมถ้ามีคุณสมบัติการเคลือบผิวก็ควรจะเลือกอย่างนั้นการรักษาความชุ่มชื้นของผิวหนังได้ดีไม่มีน้ำหอมอาบน้ำเสร็จก็ต้องรู้สึกว่าไม่ใช่รู้สึกผิวแห้งแตกเลยนะฮะต้องมีรู้สึกว่าผิวหนังชุ่มชื้นขึ้นเวลาอาบน้ำเสร็จแล้วถ้าผิวลื่นๆจะดีกว่าผิวอาบเสร็จแล้วแห้งๆนะครับ สบู่ที่มีฟองเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นสบู่ที่มีสารทำให้เกิดระคายเคืองกับผิวหนังเช่นพวกสารที่ตัวย่อพวก เอส แอล เอส เอส แอล อี เอส อะไรต่างๆนะฮะดีเนี่ยคือไม่มีฟองไม่มีกลิ่นนะครับเรื่องของสบู่ก้อนเนี่ยกับสบู่น้ำเนี่ยคิดว่าน่าจะสบู่น้ำน่าจะมีความชุ่มชื้นได้รักษาความชุ่มชื้นได้ดีกว่าสบู่ก้อนนะฮะเพราะมันจะเคลือบผิวไว้ได้นะครับมีสารในการเคลือบผิวได้มากกว่า มาดูเรื่องคุณสมบัติของสบู่ดีนะครับว่าสบู่ที่ดีควรจะมีเป็นสบู่แบบไหนนะฮะอันที่หนึ่งไม่มีความเป็นด่างอันที่สองไม่ควรจะมีน้ำหอมอันที่สามก็ควรจะไม่ไม่มีความที่จะทำให้เกิดการระคายเคืองผิวนะมีสารระคายเคืองผิวมอยเจอไรเซอร์ที่ดีเนี่ยก็จะเป็นพวกที่มีคุณสมบัติ ในการเคลือบผิวไว้นะฮะอันที่หนึ่งอันที่สองก็คือมีคุณสมบัติในการที่ไม่เกิดระคายเคืองเหมือนกันนะฮะไม่มีสารพวกน้ำหอมหรือพวกแอลกอฮอล์เหมือนกันนะครับ ในเด็กที่มีปัญหาทางผิวหนังนะฮะว่าจะแพ้ง่ายหรือว่ามีอาการทางผิวหนังผื่นคันง่ายเนี่ย ควรจะ ใช้ครีมหรือโลชั่นเพื่อ เคลือบผิวไว้หลังอาบน้ำทุกครั้งทันทีนะครับเพื่อทำให้ผิวหนังชุ่มชื้นขึ้นอยู่ตลอดเวลาครับ
และอีกหนึ่งคำแนะนำดีๆเกี่ยวกับการเลือกผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิวลูกน้อยให้ปลอดภัยที่สุดก็คือ การเลือกผลิตภัณฑ์ที่ปราศจากโซเดียมลอริตซัลเฟตและสารโซเดียมลอเรตซัลเฟตเนื่องจากเป็นสารที่ก่อให้เกิดการระคายเคืองและแพ้ง่าย และเมื่ออาบน้ำให้ลูกเสร็จแล้วก็อย่าลืมบำรุงผิวลูกน้อยด้วยครีมที่มากกว่ามอยเจอไรเซอร์ด้วยนะคะ
และตอนนี้ก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะ คุณผู้ชมท่านใดมีคำถามเกี่ยวกับการตั้งครรภ์และการเลี้ยงลูก ส่งมาได้เลยนะคะที่ Facebook ModernMom ที วี หรือจะชมรายการย้อนหลังได้ที่ mommypedia dot com หรือ search คำว่ารายการ Modern Mom ใน YouTube ก็เจอเช่นกันค่ะสำหรับวันนี้ค่ะก็ต้องขอขอบคุณโครงการบ้านเดี่ยวสไตล์โมเดิร์นดีไลท์วงแหวนวัชรพลที่เอื้อเฟื้อสถานที่สวยๆในการถ่ายทำค่ะ แล้วพบกันใหม่กับ Modern Mom เพราะ Modern Mom เข้าใจเข้าถึงทันยุคสมัยเรื่องคุณแม่ตั้งครรภ์และการเลี้ยงลูกสำหรับวันนี้ซินดี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ